สวัสดีครับ กับผมนายธีรวัฒน์ จั่นเพชร ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ วันนี้จะมาแนะนำองค์กรสั้นๆ เทศบาลตำบลเมืองบางขัง มีฐานะเป็นนิติบุคคล ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบางขัง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้าทับเก้า หมู่ สี่ ตำบลเมืองบางขัง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ห่างจากที่ว่าการอำเภอสวรรคโลก ยี่สิบสาม กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบแปด ไร่ ตำแหน่งหน้าที่ที่รับผิดชอบ คืองานสวัสดิการชุมชน งานสังคมสงเคราะห์ งานพัฒนาชุมชน คือ รับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพความพิการ รับลงทะเบียนผู้ป่วยเอดส์ จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้พิการ จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ รับลงทะเบียนเด็กแรกเกิด งานสวัสดิการสังคม ค่าจัดการศพผู้สูงอายุ ทำบัตรต่อบัตรผู้พิการ บริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเงินกู้ของคนพิการ งานปรับสภาพบ้านผู้พิการที่ได้รับงบประมาณจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ปรับสภาพบ้านผู้สูงอายุ งบพัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัด ปรับสภาพบ้านผู้สูงอายุ งบองค์การบริหารส่วนจังหวัด ศูนย์ช่วยเหลือสังคม ตำบล ศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่ง ศูนย์สงเคราะห์เด็กและเยาวชน ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน สำรวจผู้ยากไร้อำเภอเพื่อขอเงินช่วยเหลือ ออกเยี่ยมบ้านผู้พิการ เพื่อของบช่วยเหลือต่างๆ ฝึกอบรมอาชีพต่างๆ ให้ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส กลุ่มสตรีแม่บ้าน เด็กเยาวชน และประชาชนที่สนใจ ต่อไปจะแนะนำผู้พิการที่ได้รับการจ้างงานตามมาตรา สามสิบห้า โดยได้รับสนับสนุนงบประมาณจากบริษัท Advanced Wireless Network จำกัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเรวดี ระวังการ พิการทางการเคลื่อนไหว งานที่ทำก็คือธุรการประจำสำนัก บริษัทที่จ้างงานก็คือบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดค่ะ
ก็คือ การให้บริการกับผู้ที่มาติดต่อลงทะเบียนผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเงินอุดหนุนเด็ก กรอกข้อมูลเอกสาร จดทำบันทึกข้อมูลเงินสวัสดิการชุมชน และเขียนใบเสร็จสวัสดิการ คีย์ข้อมูลลงคอม เขียนเซ็นรับหนังสือของสำนักปลัด ช่วยงานกองคลัง เขียนบันทึกฎีกา และสมุดมาตรน้ำ ออกใบเสร็จ และยังได้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนเกี่ยวกับงานป้องกันและป้องกันสุขภาพ ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะด้านความรู้เทคโนโลยี ยังช่วยจัดทำเบรกให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมประชุมสมาชิก ผู้แทนราษฎร กำนันผู้ใหญ่บ้าน สธ และพนักงาน และยังได้เข้าร่วมโครงการคุณธรรมจริยธรรมสำหรับคณะผู้บริหารและพนักงาน เข้าร่วมโครงการถวายเทียนเข้าพรรษา ช่วยโครงการงานสร้างสรรค์วัฒนธรรม สุขภาพจากวัสดุเหลือใช้ และยังได้ออกนอกพื้นที่กับโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข จังหวัดเคลื่อนที่ เรื่องราวประทับใจเกี่ยวกับงานที่ได้ทำก็คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์และสนใจที่จะเรียนรู้สำหรับประโยชน์ของการจ้างงาน ทำให้คนพิการได้มีรายได้มากขึ้น มีคุณค่าในตนเอง และยังคอยให้บริการกับผู้ที่มาติดต่อราชการ ถ่ายเอกสารสามารถที่จะรับผิดชอบงานในครอบครัว ส่วนหนูยังได้ส่งเสียบุตรที่อยู่ในวัยสามขวบกำลังเรียนอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็ก เรื่องราวประทับใจกับเพื่อนร่วมงานก็คือ พี่เขาเป็นกันเอง ไม่ถือตัวว่าเราเป็นคนพิการ และยังคอยแนะนำสอนงานต่างๆ ในการทำงานครั้งนี้ทำให้หนูได้มีการแบ่งปันสังคมก็คือ แบ่งปันของยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม และยังเข้าร่วมกิจกรรม เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือการรับประทานอาหารที่มีผักและผลไม้ ดื่มน้ำวันละแปดแก้ว ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ร่างกายแข็งแรง หลังเลิกงานมีอาชีพเสริมก็คือปลูกผักที่บ้านกินเอง เป็นผักปลอดสารพิษก็จะมีชะอม ใบกะเพรา ต้นนางรัก และผักอื่นๆ ฝากแม่ไปขายที่ตลาดนัด ของที่ขายก็จะมีน้ำพริกแกง กล้วยไข่ และผักสด นำไปขายทำให้มีเงินออมมากขึ้น ทำให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดี และในการสนับสนุนโมเดล สิบ บาท ดิฉันยินดีสนับสนุนค่ะ เพราะได้ช่วยเหลือคนพิการที่ด้อยโอกาสทำให้มีอาชีพเสริมต่อยอดโอกาสได้มากขึ้น
และยังช่วยให้คนพิการได้มีงานทำต่อไป ต้องขอขอบคุณบริษัท ไวเลส เน็ตเวิร์ค จำกัด ที่ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสมาทำงาน ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท แอดวานซ์ ไวเลส เน็ตเวิร์ค จำกัด ที่ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสเข้ามาทำงาน ขอบคุณค่ะ